สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะ มีเช้าๆเลยนะคะประมาณแปดโมงเรากำลังจะไปโตเกียวกันนะคะตอนนี้ เกียวโคจิไดโย
ต้องขอโทษก่อนเลยนะคะ เพราะว่าคลิปนี้อาจจะเสียงเบาแล้วก็อาจจะไม่ได้ยินนะคะบางทีพูดแข่งกับสิ่งแวดล้อมนะคะ
แม่
ซึ่งเสียงดังมาก แล้วก็เวลาอยู่ข้างนอกเนี่ยเวลาที่แบบคนมีคนหรือว่าที่เงียบเนี่ยจะไม่ค่อยกล้าพูดเสียงดังนะคะ
ชินคังเซ็นมาแล้วนะคะ
เดี๋ยวจะรบกวนคนอื่นนะคะ
来たね。
ひゃくはちじゅうに号東京行き到着です。にばん線は東京行き到着です。黄色い点字ブロックまでお下がりください。
来た来た。
รถไฟความเร็วสูงหรือว่าชินคังเซ็นที่เรานั่งวันนี้ก็จะเรียกว่าซึบาสะนะคะ
ชินคังเซ็น ภาค ภาคโทโฮกุนะคะ
ก็จะ วิ่งตั้งแต่ชินโจนะคะ จังหวัดยามากาตะนะคะ จนถึงโตเกียวนะคะ จากที่บ้านเดินไปก็ประมาณสองชั่วโมงถึงโตเกียวนะคะ
今日はどこに行きますか？どこへ？
ご乗車ありがとうございます。
ไปเที่ยวโตเกียวนะคะ นั่ง
この列車はつばさひゃくはちじゅうに号東京行きです。車内のご案内いたします。この列車はじゅういち号車からじゅうなな号車の
น่าจะเป็นสิ่งที่อาเกียวชอบนะคะ มีขายขนมขายเครื่องดื่มนะคะ แล้วก็พนักงานพูดจาน่ารักมากๆเลยนะคะ อันนี้ซื้อมาเองนะคะ พอดีซื้อมาเองแล้วก็เลยไม่ได้ซื้อจากรถ จากพนักงานเมื่อกี้นะคะ
วันนี้อารมณ์ดีนะคะ อยากเล่นกับแม่ด้วย อยากเล่น อยากจับกล้อง อยากถ่ายด้วยนะคะ คงจะดีใจนะคะ จะได้ไปโตเกียว
見てるよ。
瓶に見えない。
見える。
ระหว่างทางก็เอาของที่ซื้อมาจากไปทริปก่อนนะคะ ที่ไปเที่ยวโทชิงิมานะคะ มานั่งเล่นบนรถไฟนะคะ ก็ไปมาเมื่อ สองสาม วันที่แล้วนะคะ ทริปนั้น ก็พอดีว่าช่วง Golden Week นะคะ หยุดยาวเมื่อกี้นะคะ มันใกล้เคียงกับช่วงที่แนนจองคิวไปทำพาสปอร์ตได้ที่โตเกียวนะคะ
แม่ทำผลไม้มาให้กินด้วย กินอิ่มแล้วนะคะ ก็เหลือ แล้วก็เดี๋ยวไปกินต่อที่โรงแรม
あれ、父ちゃんトイレ行ったか。
มันขาดผลไม้ไม่ได้ค่ะทุกคน
父ちゃんトイレ行っちゃったか。
อ่าป้าปะเทยเด็กบ่คุยกะ
いや。
ป๊าไปเข้าห้องน้ำนะคะ เปลี่ยนกันไป จะเอาที่อยู่แล้วก็เอ่อเบอร์โทรศัพท์นะคะ ใส่ในกระเป๋ากางเกงให้อาเกียวไว้ด้วยนะคะ แต่ว่าจริงๆอาเกียวก็จำได้แหละที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรพ่อแม่นะคะ แต่ว่าแนนจะใส่ไว้ในกระเป๋า เผื่อว่าไปหลงหรืออะไรนะคะ อันนี้คือเราป้องกันไว้ก่อนนะคะ เพราะว่าบ้านนอกเข้ากรุงนะคะทุกคนอาเกียวอาเกียวให้ポケットに入れてろอาเกียวคุงポケットに入れて。わかった
はい。間違えたよ。
ตั้งโจทย์เองเขียนเองไปนะคะ
もう一回書く。
แนนจะเตรียมดินสอหรือแบบอย่างนี้ไปทุกที่นะคะทุกคน ดินสอปากกาต้องมี
にじゅうなな、
อย่างน้อยสองแท่ง
よんじゅう。
เพราะว่าลูกชอบเขียนชอบขีด เวลาซื้อหนังสือซื้อแบบฝึกหัดอะไรหรือว่าแบบ
ろくじゅうはちだね。
เป็นแบบหนังสือพวกฝึกสมองอะไรเงี้ยเขาจะได้ใช้ได้ง่ายนะคะ เพราะว่า
あ。
อย่างวันนี้ก็ จะต้องพาไปซื้อหนังสือนะคะ
し。
เพราะว่าไม่ได้เอาหนังสือมาสักเล่มเลย แล้วก็ชาร์จแบตไปด้วยนะคะ
もう一回やろう。
แบตจะหมด ดีที่มีให้มีที่ให้ชาร์จด้วย
東京に到着いたします。
ถึงโตเกียวแล้วนะคะโทจักุชิมาชิตะ
にじゅうばん線に着きます。お出口は左側です。
ตั้งแต่มานะคะทุกคน อาเกียวบอกแม่ผมหยุดใช้คำว่าซูโง่ยไม่ได้เลย <laughs> แม่ครับผมหยุดใช้คำว่าซูโง่ยไม่ได้เลยซูโง่ยเดสกะ <laughs> ก็รถไฟทั้งสองฝั่งเมื่อกี้วิ่งด้วยกันอาเกียวก็แม่สุดยอดครับ
さんぷんにいっこ来るらしいよ。
อ่าすごいね
ตอนนี้พวกเราก็อยู่ที่สถานีโตเกียวนะคะ ป๊าป๊ากำลังจะพาไปที่โคเรียนทาวน์นะคะ ซึ่งแนนก็ไม่รู้หรอกว่าที่ไหน แล้วก็ไม่เคยไปนะคะ แต่ว่าป๊าป๊าอยากพาไปนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศบนรถไฟนะคะ ก็ไม่ได้แออัดมากนะคะ
ตอนนี้เราอยู่ที่โคเรียนทาวน์นะคะ
มาญี่ปุ่นแต่ว่าติ่งเกาหลีต้องมาที่นี่นะคะ
มาถึงร้านนี้ก่อนเลยนะ
โคเรียนทาวน์นะคะ ก็จะมีทั้งร้านอาหาร แล้วก็พวกเครื่องสำอางต่างๆนะคะแล้วก็รูปโปสตงโปสเตอร์ของดาราเกาหลีนะคะ
ซื้อ ซื้อตั๋วในตู้นะคะ
เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นร้านขายฮอทดอกนะคะ ที่มีชีสยืดๆข้างในนะคะเราก็เลยลองมาแวะชิมดูนะคะ
ยืดอยากไปเกาหลีนะคะทุกคน นี่นะคะน่ากินมากเลย ว้าว
อันนี้ก็เป็นชีสบอลนะคะ แล้วก็โรยด้วยน้ำตาลไอซิ่งนะคะ
มามามา
ซึ่งแนนว่ามันไม่ค่อยเข้ากันเท่าไหร่นะคะ กับน้ำตาลนะ อาเกียวผู้สู้ตายกับอาหารทุกชนิดนะคะ ส่วนอันนี้ที่อาเกียวกินก็จะเป็นแผ่น แผ่นแป้งนะคะ แล้วก็มีชีสข้างในนะคะ ก็อร่อยดีนะคะ ได้ชิมกับลูกแล้ว ก็ยังกินต่อไปนะคะ
อ่ะไม่เนี่ย
แถวนี้ไม่มีห้องน้ำให้เข้าตามร้านสะดวกซื้อเลยนะคะ ต้องหาดูป้ายห้องน้ำนะคะ
อีตน อีตนเด้แล้วพอเขาห้องน้ำ พอเพิ่นก็กินหยังก็ติดคอไปเบิด เอาลูกปะ
すごい早い。
ร้านอาหารไทยด้วยค่ะทุกคน แต่ว่าเราไม่ขึ้นไปนะคะ ไปกินร้านเกาหลีกันนะคะวันนี้ มีมะม่วงด้วยทุกคน มะละกอก็มีนะคะ ในเมืองนี่มันหากินง่ายแบบนี้เลย กินไก่ไหมหรือว่าอะไร ก็เดี๋ยวว่าเกี่ยว ที่เขาถือมาแล้วก็ไม่รู้หาแต่ห้องน้ำให้ป๊าป๊านะแบบ มาโซนเกาหลีก็ต้องโดนตกนะคะ เออมีแต่เกี่ยวกับสิวทั้งนั้นเลยนะคะ โดนตกไปหกพันกว่าเยนนะคะ แล้วเราก็มากินอาหารเกาหลีนะคะ ตะเกียบบอกคีบยาก ตะเกียบคีบยากจังเลย เอาแล้วยังไม่มีใครกินเลย
やりにくいよ。
<laughs> งานย่างให้เหมือนที่เกาหลีเลยนะ ที่เกาหลีก็มีพนักงานย่างให้นะคะ เคยไปอยู่นะ
กว่าจะเข้าได้แต่ละร้านนะคะ ก็ต้องยืนรอนานมากๆเลยนะคะ เพราะว่าวันที่นันไปมันตรงกับวันอาทิตย์พอดีนะคะ ก็เลยแบบคนเยอะมากนะคะ
อืม โซบะเย็นของป๊าป๊านะคะ อาเกียวこれ食べるろ鳥皿あるよ。あกินแล้วนะคะทุกคน เย้ กินแล้วนะคะทุกคน ขอบคุณค่ะแม่หรือยัง อืม <laughs> กีน่ากินมากค่ะ เมื่อกินแต่เนื้อ เนื้อติดฟัน <laughs> แม่ไม่เอาไหมขัดฟันมาให้ด้วยอะ <laughs> เยอะมากนะคะ เฮ้ย ก็ ก็คือดีนะ คือแบบเหมาะสำหรับวัยรุ่นนะคะ มากินมาเที่ยวเนาะ สำหรับแนนก็เหนื่อยหน่อยนะ วิ่งหาตามหาห้องน้ำให้ ให้ลูกกับสามีนะคะ เด็กกับคนชรา <chuckles> ก็มีความสุขดีนะคะ เดินไปคุยกันไปเล่นกันไปเนาะ เหนื่อยแต่ห้องน้ำไหมล่ะคะ หาห้องน้ำ ด้วยแน่นะ ป๊าป้าขอบคุณครับยัง ขอบคุณครับป๊าป๊าหรือยัง
父ちゃんありがとう。
ป๊าป๊าดีงาโต
うんうん。
ซังซัส อ๋อนี่ซัส
うん。で、一冊が二つつながってんの。
ในกระเป๋าก็เอาเงินใส่ให้ด้วยนะคะ เพราะว่าเผื่อหาแม่ไม่เจอก็จะได้โทรหาแม่ถูก
คิวยาวเพราะว่ามา ซื้อนี่ไปฝากเพื่อนนะ เพื่อนชอบ ดาราเกาหลีนะ ก็เลยซื้อนี่ไปให้อาเกียวหมูอ้วนด้วย
ตอนนี้เราก็กำลังจะไปโรงแรมนะคะ ที่สถานีโกตันดะนะคะ ที่ที่ใกล้สถานทูตไทยมากที่สุดนะคะ
ตรงข้างหน้าก็ถึงโรงแรมแล้วนะคะ
ろくで分けるとすると、これは神様がこっちに
ออกจาก สถานีมาหนึ่งนาทีนะคะใกล้มากเลย
前をににしてこっちをよんにして。
นั่นเด้ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ห้องเล็กๆ เป็นสำหรับแบบ โรงแรม สำหรับพวกคนทำงานมาแวะพักนะคะ อันนี้ก็คือถูกมากนะคะ กับรวมกับค่าโรงแรม รวมค่าโรงแรม รวมค่าชินคังเซ็นมาคือถูกมาก ประมาณ สองหมื่นต้นๆนะคะ ประมาณสองหมื่นต้นๆ สองหมื่นบาทนั้นต้นๆนะคะ
ใครจะมาทำพาสปอร์ตนะคะ ก็พักโรงแรมนี้ได้นะคะ อยู่ใกล้สถานทูตไทยมากเลยค่ะ
ใช้คีย์การ์ด <laughs> อิโนกุอินากาโนโกะ คีย์คีย์การ์ด使ったことない。
あれだけでエアコンはついてません、正直。
恥ずかしいね。แม่บอกมันเปิดแอร์บอกเปิดแล้วแต่การ์ดยังไม่เสียบ ห้องน้ำก็โอเคอยู่นะคะ
え、でもエアコンはついてたよ。だってさ。
กระดองน่ากินมากให้ดูอ่ะ โอ้มาชู อร่อยไหม อร่อยหมด
อร่อยครับ
<laughs> แพงมากนะเนี่ย อันหนึ่งสามร้อยห้าสิบเยน
อืม
ร้อยประมาณร้อยบาทนะคะ
อร่อยครับ
ชิ้นละหนึ่งร้อยบาท
อร่อยครับ
อร่อยครับ อร่อยครับอยู่เหมือนนะ
อืม
บังเอิญเดินมาเจอร้านอาหารไทยนะคะทุกคนเดินเดินเล่นมาเรื่อยๆนะ เดินมาคนเดียวนะคะ กำลังจะ กำลังจะกลับโรงแรมนะคะ กำลังจะเดินกลับโรงแรมนะคะ อยู่ใกล้ๆนี่เอง
นั่นก็ไปเดินสำรวจนะคะ รอบๆสถานีมานะคะ ก็ให้ป๊าป๊ากับลูกนะคะพักผ่อนอยู่ในห้อง
จะดูข้างนอก
เพราะว่าป๊าป๊าสมบุกสมบันไม่ได้นะคะ หัวใจไม่ค่อยดีนะคะ
やっぱกินข้าวไปดูก่อน
เดี๋ยวเราออกมาหากินข้าวกันนะคะจะไปกินซูชินะคะ
電車止まっちゃう。
เพราะว่าป๊าป๊าไม่ค่อยดีเท่าไหร่
止まっちゃう。でも東京すごいね。
ไม่ค่อยหายใจไม่ค่อยเต็มปอดเท่าไหร่นะคะ จะไปหาซื้อไอ้ออกซิเจนแบบกระป๋องด้วยนะคะตอนนี้
東京すごい。さんぷんにいっかいで、電車が。
ตอนนี้
普通にすごいよ。
ป๊าป๊าหายใจไม่ค่อยเต็มปอดเท่าไหร่นะคะตอนนี้ เหมือนออกซิเจนไม่ค่อยพอ พอดีมีร้านซูชิอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ไม่ไกลมากเลย เลยไอ้ป้ายปาจิงโกะตัวใหญ่ๆ ไฟแดงๆเนี่ยไปนะเกียวอยากกินซูชิ ซูชิโร่นะคะ แต่ว่าที่ แต่แต่ว่าคนเยอะมากนะคะ เข้าแถวรอเยอะมาก แถวบ้านมันไม่มีนะคะ มันจะมีแบบตรงในเมือง
これ目黒大橋じゃなくて五反田大橋ですよ。
หืม
ね、これ五反田大橋ですよ。
สรุปกินร้านนี้นะคะ ไม่รู้จะกินอะไรค่ะ
จังนะคะ เสร็จคุณหนู ถูกมากคุ้มนะคะ อยากกินหมี่กรอบ
スーパーすぎたろ。
ถ้วยใหญ่มากทุกคน
อยากกินหมี่กรอบแต่มันไม่กรอบค่ะ
いい匂いだね。なんか辛いのこれ。
だけど、なんで辛いの？
辛い食べたいでしょ。น้ำอยู่ก็เรียกแม่มา แม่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 นั่นแหละอยากมีเพื่อนเล่น อยากให้แม่อาบด้วยเหรอ มามามุยช่วยนี่ให้ดูเนาะ
うん、
ให้
まだ終わってないけど、ちょっとこっち来て。めっちゃ。
ให้ シャンプーしてね、僕。シャンプー。
วันนี้พวกเราก็ทั้งตื่นเต้นทั้งสนุกแล้วก็เหนื่อยมากๆเลยนะคะ
気持ちいいよ。
ยังไงก็ขอตัวพักผ่อนก่อนนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ อี พี สอง นะคะ ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบายค่ะ